สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า กับดิฉันราตรีไพศาลสุขสมปองค่ะ วันนี้มีหัวข้อข่าวนำเสนอดังต่อไปนี้ค่ะ สาธารณสุขจังหวัดลพบุรีรายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบมีผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ รายค่ะ จากการรายงานของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดลพบุรีพบผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย ทำให้มีผู้ป่วยยืนยันสะสม หกพันยี่สิบห้า ราย รักษาหายรายใหม่ หกสิบสาม ราย รักษาหายสะสม สองพันหกร้อยสิบ ราย อยู่ในระหว่างการรักษา สามพันสามร้อยหกสิบเก้า ราย และมีผู้เสียชีวิต สาม รายทำให้ลพบุรีมีผู้เสียชีวิตสะสม สี่สิบหก ราย ประกอบด้วยผู้เสียชีวิตรายที่ สี่สิบสี่ เพศหญิง อายุ สี่สิบ ปี ประวัติมีโรคประจำตัว ผู้เสียชีวิตรายที่ สี่สิบห้า เพศหญิง อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ประวัติมีโรคประจำตัว ผู้เสียชีวิตรายที่ สี่สิบหก เพศหญิง อายุ สี่สิบห้า ปี ประวัติมีโรคประจำตัว โดยทีมงานรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตมาณโอกาสนี้ด้วย โดยผู้ป่วยรายใหม่ของจังหวัดลพบุรียังเป็นกลุ่มที่จังหวัดเฝ้าระวังประกอบด้วย กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับบริษัทที่พบผู้ป่วย กลุ่มที่เกี่ยวข้องโรงงานทั้งในจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ที่พบมีการแพร่ระบาดของเชื้อ รวมถึงกลุ่มที่มาจากพื้นที่เสี่ยงสูง กลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจากผู้ป่วยและจากสถานที่กักตัวของทางราชการ โดยพื้นที่เขตอำเภอเมืองเป็นพื้นที่พบผู้ป่วยสะสมมากที่สุดถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ราย และมีผู้เสียชีวิตสะสมสูงที่สุดถึง ยี่สิบเอ็ด ราย รองลงมาคือเขตอำเภอพัฒนานิคมจำนวน เก้าร้อยหกสิบเอ็ด ราย มีผู้เสียชีวิตสะสม ห้า ราย อำเภอโคกสำโรง เจ็ดร้อยสิบสาม ราย มีผู้เสียชีวิตสะสม ห้า รายอำเภอสะโบดจำนวน สี่ร้อยแปดสิบสาม รายตามลำดับค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้ามาโดยตลอดค่ะ ติดตามรับชมรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าได้ใหม่ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้สายลม ยังโบยพัดมา วันนี้น้ำตา อาจจะยังไหล ปล่อยให้ไหลหลัง จนเหือดแห้งไป รอให้หัวใจ กลับแรงเช่นเดิม วันนี้ฟ้ามน รออาทิตย์มา วันนี้ท้องฟ้า อาจไม่สดใส รอแสงสว่างเบิกทางนำชัยเพื่อเริ่มวันใหม่ สดใสเช่นเดิม แค่เพียงเธอไม่ท้อรอคอย กล้ำกลืนน้ำตาไว้บ้าง รอเพื่อรักษาใจ นิ่งเพื่อสร้างพลัง แล้ววันหนึ่งจะเป็นของเธอ แค่เพียงเธอไม่ท้อ รอคอย กล้ำกลืนน้ำตาไว้บ้าง รอเพื่อรักษาใจ นิ่งเพื่อสร้างพลัง แล้ววันหนึ่งจะเป็นของเธอ วันนี้ดวงดาวยังโปรยยิ้มมา วันนี้ท้องฟ้า กลับคืนสดใส ให้หวังวันหนึ่ง ฝันเป็นดังใจ ก้าวเดินครั้งใหม่ ด้วยใจดวงเดิมให้หวังวันหนึ่ง ฝันเป็นดังใจ ก้าวเดินครั้งใหม่ ด้วยใจดวงเดิม